เรื่อง กล่องที่เต็มไปด้วยรอยจูบ เมื่อไม่นานมานี้มีชายคนหนึ่งลงโทษลูกสาววัย3 ขวบของเขาที่ม้วนกระดาษห่อของขวัญเป็นสีทองเล่น ช่วงนี้เขากำลังลดรายจ่าย มันเลยทำให้เขาโมโห ตอนที่เห็นลูกสาวพยายามตกแต่งกล่องเพื่อวางใต้ต้นคริสต์มาส ถึงกระนั้นเมื่อลูกสาวก็เอาของขวัญมาให้พ่อในเช้าวันรุ่งขึ้น และพูดว่า นี่สำหรับพ่อนะคะ พ่อก็หลงดีใจไปชั่วขณะและเปิดดู กลับไปพบว่ากล่องใบนั้นว่างเปล่า และเขาอารมณ์เสียใส่ลูกพร้อมกับพูดว่า นี่ลูกไม่รู้หรอ เวลามอบกล่องของขวัญให้ใคร มันควรจะมีของอยู่ข้างในนั้นด้วย เด็กน้อยมองหน้าพ่อพร้อมกับน้ำตาคลอและเริ่มร้องไห้ พ่อจ๋า กล่องมันไม่ได้ว่างเปล่านะ หนูส่งจูบทั่วทั้งกล่องเลย หนูตั้งใจให้พ่อเลยนะ พ่อรู้สึกปวดใจและละอายที่พูดกับลูกสาวแบบนั้น เขาโอบกอดลูกสาวตัวน้อย และขอร้องให้ลูกอภัยให้ แต่แล้วเรื่องเศร้ากว่านั้นก็เกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน ลูกสาวสุดที่รักเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต พ่อทำได้เพียงแค่เก็บกล่องของขวัญสีทองนั้นไว้บนเตียงเป็นเวลานานหลายปี เมื่อไหร่ที่เขาท้อใจจากเรื่องต่างๆ เขาจะนึกถึงรอยจูบของลูกสาวที่มอบไว้ในความทรงจำของเขาเสมอมา เรื่อง ขายลูกสุนัข เจ้าของร้านขึ้นป้ายประกาศขายลูกสุนัขที่ประตูของเขา ป้ายนี้ดึงดูดเด็กๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่พอเห็นป้ายก็รีบวิ่งตรงเข้าไปถามเจ้าของหมาทันที น้องหมาราคาเท่าไหร่ครับ เจ้าของร้านตอบมาว่ามีตั้งแต่ 30 ดอลลาร์ถึง 50 ดอลลาร์จ้ะ เด็กชายหยิบเศษเหรียญออกมาจากกระเป๋า ตอนนี้ผมมีแค่ 2.37 ดอลลาร์เอง ผมขอดูพวกมันหน่อยได้ไหม เจ้าของร้านไม่ตอบ ยืนอมยิ้ม และทันใดนั้นก็มีแม่หมาเดินออกมาจากคอกหมา โดยมีลูกๆของมัน5ตัวเดินตามมาด้วย หนึ่งในนั้นมีลูกสุนัขตัวหนึ่งท่าทางแปลกๆ เดินขากระเพกตามออกมาด้วย เด็กน้อยก็แปลกใจแล้วถามว่า น้องหมาตัวนั้นเป็นอะไรครับ เจ้าของร้านตอบว่า ให้สัตวแพทย์ตรวจดูแล้ว มันมีปัญหาที่สะโพก เดินเหินไม่สะดวกนัก เด็กชายมีท่าทีตื่นเต้นและบอกว่า ตัวนี้เลยที่ผมอยากได้ เจ้าของร้านบอกว่า พี่ว่าหนูไม่อยากได้มันจริงๆหรอก แต่ถ้าหนูอยากได้มันจริงๆพี่ยกมันให้เลยก็ได้ เด็กชายหงุดหงิดและบอกกับเจ้าของร้านว่า ผมไม่อยากให้คุณยกมันให้กับผม น้องหมาตัวนี้มีค่าเท่ากับตัวอื่นๆ และผมจะจ่ายเต็มราคา ผมจะให้คุณ 2.37 ดอลลาร์ไปก่อน และให้อีก 50 ดอลลาร์จนครบราคาเต็ม เจ้าของร้านบอกว่า หนู หมาตัวนี้มันพิการ มันวิ่งเล่นกับหนูไม่ได้เหมือนกับหมาตัวอื่นๆนะ อยากได้จริงๆหรอ เด็กน้อยสร้างความประหลาดใจให้แก่เจ้าของร้าน โดยการดึงขากางเกงขึ้นให้เห็นขาเทียม เขามองไปที่เจ้าของร้านแล้วพูดอย่างนุ่มนวลว่า เอาล่ะ ผมก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน และน้องหมาตัวนี้ก็คงอยากอยู่กับคนที่เข้าใจมันเช่นกัน เรื่องหญิงตาบอด มีหญิงสาวตาบอดคนหนึ่งรู้สึกเกลียดตัวเองที่ตาบอด แต่คนที่เธอไม่เคยเกลียดคือแฟนหนุ่มของเธอที่คอยดูแลเธออยู่เสมอ เธอบอกว่าเมื่อไหร่ที่เธอมองเห็นขึ้นมา เธอจะแต่งงานกับเขา วันหนึ่งมีคนบริจาคตาคู่หนึ่งให้กับเธอ เธอสามารถมองเห็นแล้ว แฟนหนุ่มจึงได้ทวงถามเธอว่า ตอนนี้คุณมองเห็นแล้ว คุณจะแต่งงานกับผมไหม หญิงสาวคนนั้นรู้สึกช็อกที่พบว่าแฟนหนุ่มของตัวเองก็ตาบอดเหมือนกัน จึงได้ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขาไป แฟนหนุ่มจึงเดินจากไปทั้งน้ำตา โดยทิ้งจดหมายเอาไว้ให้เธอว่า ดูแลตาของฉันให้ดีด้วยนะที่รัก เรื่อง ควบคุมอารมณ์ของตนเอง เด็กชายคนหนึ่งเป็นเด็กน้อยขี้โมโหหงุดหงิดตลอดเวลา พ่อของเขาตัดสินใจหยิบเอาตะปูหนึ่งถุงมาให้ และบอกให้เขาตอกตะปูเข้าไปที่รั้วทุกครั้งที่โมโห วันแรกเด็กชายตอกตะปูเข้าไปที่รั้ว 37 ดอก เด็กคนนั้นเริ่มเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ ผ่านไปวันแล้ววันเล่า จำนวนตะปูที่เพิ่มต่อวันก็เริ่มลดลงทีละน้อย เขาก็พบว่าควบคุมอารมณ์ไม่ให้โกรธนั้นง่ายกว่าตอกตะปูเป็นไหนๆ จนกระทั่งวันที่เขาควบคุมอารมณ์ได้ตลอดเวลา เขาจึงเดินไปบอกพ่อ เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นก็ได้แนะนำกับเด็กชายว่า ตอนไหนที่ควบคุมอารมณ์ได้ ให้เขาดึงตะปูออกมาครั้งหนึ่ง วันแล้ววันเล่าผ่านไป เขาก็เดินไปบอกพ่อว่า เขาดึงตะปูออกมาจนหมดแล้ว พ่อจึงจูงมือเด็กชายคนนั้นเดินไปที่รั้วแล้วพูดว่า ลูกรักทำดีมาก แต่ดูรอยที่รั้วนี่สิ มันไม่มีวันเหมือนเดิมแล้ว เมื่อลูกพูดสิ่งต่างๆด้วยความโกรธ มันก็เหมือนการสร้างรอยแผลเป็นไว้ ลูกเอามีดไปแทงคนอื่นแล้วค่อยกล่าวขอโทษย่อมทำได้ แต่มันไม่สำคัญว่าจะพูดขอโทษสักกี่ครั้ง เพราะแผลเป็นก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ เรื่องผีเสื้อ ชายคนหนึ่งพบรังไหมของผีเสื้อ เขาเฝ้ามองรังไหมนั้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง รังนั้นก็เผยรอยแตกให้เห็น เขานั่งดูผีเสื้อเป็นเวลาหลายชั่วโมง ขณะที่ตัวผีเสื้อเองก็พยายามฝืนพาร่างกายตัวเองให้ลอดผ่านรูเล็กๆออกมา อยู่ๆทุกอย่างกลับหยุดชะงัก ดูเหมือนว่าผีเสื้อนั้นจะติดคาอยู่ที่รูนั้น ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยผีเสื้อ เขาหยิบกรรไกรและตัดไหมบางส่วนออก จากนั้นผีเสื้อก็หลุดออกมาได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าร่างกายบางส่วนจะดูเหมือนมีอาการบวมอักเสบและมีปีกที่ลีบเล็ก ชายคนนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก และเฝ้ารอปีกผีเสื้อขยายออก แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น กลายเป็นว่าผีเสื้อตัวนั้นต้องใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิตในการคลานไปมาต่อหน้าเขา ถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีจิตใจที่อบอ้อมอารี แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจกฎธรรมชาติของการลอกเยื่อของตัวดักแด้ในผีเสื้อ ที่การบีบตัวผ่านรูเล็กๆ คือการรีดให้เมือกออกจากร่างกายของผีเสื้อ และทำให้ปีกขยายออกเพื่อบินออกไปได้ เรื่อง อุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางของเรา มีพระราชาองค์หนึ่งได้แอบวางก้อนหินไว้บนถนน แล้วเขาก็หลบไปแอบดูว่าใครจะย้ายมันออกไปบ้าง มีพ่อค้าและข้าราชบริพารก็ได้ดูรอบๆ แต่ก็ไม่ทำอะไร ผู้คนต่างพากันกร่นด่าว่าทำไมพระราชาไม่มาทำให้ถนนสัญจรไปมาได้ตามปกติ แต่คนที่บ่นก็ไม่ได้มาช่วยย้ายหินออกไป ต่อมามีชาวสวนคนหนึ่งแบกผักมาเต็มหลัง ผ่านมาเจอก้อนหิน เขาวางสัมภาระไว้ข้างๆ และเข้าไปเข็นก้อนหินออกจากเส้นทาง ปรากฏว่ามีถุงเงินวางอยู่ใต้ก้อนหิน เมื่อเขาเปิดออกจึงพบว่ามีเหรียญทองจำนวนมากและจดหมายจากพระราชาอยู่ในถุงนั้น ในจดหมายเขียนว่า ทองพวกนี้มีไว้ให้สำหรับผู้ที่ย้ายหินออกจากถนน เรื่องเนย1 ปอนด์ เจ้าของฟาร์มคนหนึ่งขายเนย1 ปอนด์ให้กับคนทำขนมปังอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งคนทำขนมปังเกิดอยากชั่งน้ำหนักดูว่าเขาได้น้ำหนักเนยตามเกณฑ์ที่ถูกต้องหรือไม่ ปรากฏว่าก็ไม่ได้มาตรฐานจริงๆ มันทำให้เขาโกรธมากและเรื่องไปถึงศาล ผู้พิพากษาถามเจ้าของฟาร์มว่าเขาได้ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักในการขายเนยหรือไม่ เจ้าของฟาร์มตอบว่า ฉันมันตาสีตาสา ฉันไม่มีเครื่องชั่งเป๊ะๆหรอก แต่ฉันมีเกณฑ์ของฉันอยู่แล้ว ผู้พิพากษาถามต่อ แล้วคุณชั่งเนยได้อย่างไร เจ้าของฟาร์มตอบว่า ด้วยความสัตย์จริง ก่อนที่คนทำขนมปังจะซื้อเนยจากฉัน ฉันได้ซื้อขนมปัง1 ปอนด์จากเขาในทุกๆวันที่คนทำขนมปังเอาขนมปังมาให้ฉัน ฉันชั่งมันและขายเนยไปให้สมกับน้ำหนักของขนมปังที่ฉันได้ ถ้าจะหาคนผิดก็คงจะเป็นคนทำขนมปัง เรื่อง ฝูงกบ กบฝูงหนึ่งท่องเที่ยวไปในป่า แต่แล้วสองตัวในพวกมันตกลงไปในหลุมลึก เมื่อตัวอื่นๆได้มามุงดูรอบๆหลุม และเห็นว่าลึกมากแค่ไหน พวกมันก็ได้แต่บอกกบตัวที่ตกลงไปในหลุมว่าหมดหวังแล้วที่จะรอดขึ้นมา กบทั้งสองก็ไม่สนใจกับคำพูดของกบตัวอื่น และพวกมันพยายามที่จะกระโดดขึ้นมาจากหลุม แต่อย่างไรก็ตาม กบกลุ่มที่อยู่ด้านบนหลุม ก็ได้แต่บอกให้พวกมันยอมแพ้ซะ จนในที่สุด กบตัวหนึ่งก็เริ่มถอดใจและตรอมใจตาย แต่มีกบอีกตัวที่พยายามกระโดดอย่างไม่ลดละ ฝูงกบก็ได้แต่บอกให้ยอมแพ้ไปเหมือนเคย อย่าดิ้นรนให้เจ็บปวดเลย ยังไงคงไม่รอด แต่กบตัวนั้นก็พยายามอย่างไม่ลดละ จนมันกระโดดออกมาได้ แต่ก็ไม่วายยังโดนกบตัวอื่นถามว่า แกไม่ได้ยินที่พวกเราพูดหรอ กบตัวที่รอดออกมาได้ตอบไปว่ามันหูอื้อ มันเข้าใจมาตลอดว่าฝูงกบกำลังให้กำลังใจมันอยู่ เรื่อง คิดให้นอกกรอบ ณ เมืองเล็กๆในอิตาลี เถ้าแก่เจ้าของธุรกิจเล็กๆคนหนึ่ง ดันไปเป็นหนี้ก้อนโตในวงจรเงินกู้นอกระบบสุดโหด จากเจ้าหนี้ชราเขี้ยวลากดิน จนนำความเดือดร้อนมาสู่ลูกสาวของตัวเอง เจ้าหนี้ชราได้ยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับเถ้าแก่ เป็นเงื่อนไขให้ตัวเขาได้แต่งงานกับลูกสาวเถ้าแก่ เพื่อแลกกับการล้างหนี้ทั้งหมด ในความโชคร้ายยังพอมีความหวัง เจ้าหนี้ชรายังเปิดทางให้ เดี๋ยวฉันจะมีถุงผ้า2 ใบให้หนูเลือกนะจ๊ะ ใบหนึ่งมีก้อนกรวดสีดำ อีกใบหนึ่งมีก้อนกรวดสีขาว ถ้าหนูเลือกได้ถุงที่มีก้อนกรวดสีดำ หนูจะต้องแต่งงานกับฉัน แต่ถ้าหนูเลือกได้ถุงที่มีก้อนกรวดสีขาว วาสนาระหว่างเราจะไม่เกิด อ้อ แล้วฉันก็ยังใจดีนะ ทันทีที่หนูเลือกถุงผ้านั้น หนี้ทั้งหมดฉันยกให้พ่อหนูทันทีเลยนะจ๊ะ ว่าแล้วเจ้าหนี้ชราเดินไปหยิบก้อนกรวดจากสวนมา2 ก้อน แต่กลับเล่นไม่ซื่อ ลูกสาวเถ้าแก่เหลือบไปเห็นว่าเจ้าหนี้ชราแอบหยิบก้อนกรวดสีดำขึ้นมาทั้ง2 ก้อนใส่ลงไปในถุงผ้า หนูเลือกใบไหนจ๊ะ ตอนนี้ทางเลือกทั้งหมดที่น่าจะเป็นของลูกสาวเถ้าแก่น่าจะเหลือแค่3ทางเลือกก็คือ 1. ให้ตายก็ไม่เลือกแต่นั่นก็ไม่ช่วยให้หนี้หายไป 2. หยิบมาทั้งสองถุงแล้วพิสูจน์ว่าเฒ่าหัวงูคนนี้โกงแต่แน่นอนว่าเฒ่าคนนี้อาจจะโกรธจนไม่ยอมยกหนี้ให้กับพ่อ 3. ยอมเลือกสักถุงแล้วตกเป็นภรรยาของเจ้าหนี้ชราไปเพื่อเป็นการไถ่หนี้ให้กับพ่อ ทุกอย่างเหมือนจะเป็นเช่นนั้นจนกระทั่ง ว้ายแย่จังฉันทำก้อนกรวดที่เลือกหล่นหายไปแล้ว เอาแบบนี้แล้วกันนะคะคุณเจ้าหนี้ช่วยดูก้อนกรวดอีกถุงว่าเป็นสีอะไร ก็คงรู้แล้วล่ะค่ะว่าฉันเลือกได้ก้อนกรวดสีอะไรเพราะสีมันจะตรงกันข้ามกัน ในขณะที่เธอเลือกถุงผ้าแล้วหยิบก้อนกรวดนั้นออกมาเธอแกล้งทำมันหล่นหายไปลงป่าปนบนหญ้าในสวน แน่นอนว่าก้อนกรวดสีดำอีกก้อนยังคงอยู่ในถุงผ้า แต่คำตอบเดียวที่เจ้าหนี้ชราจะตอบได้คือหนูเลือกได้ก้อนกรวดสีขาวจ้ะ เว้นเสียแต่เจ้าหนี้ชราจะพูดความจริงว่าหนูเลือกได้ก้อนกรวดสีดำนะจ๊ะเพราะมันมีสีดำทั้งสองถุงซึ่งมันก็คือการยอมรับว่าตัวเองโกงนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พ่อลูกที่เป็นหนี้จึงเหมือนยกภูเขาออกจากอกหนี้ก็หายลูกสาวก็ไม่ต้องเสีย เรื่องเชือกผูกช้าง ชายคนหนึ่งเดินผ่านปางช้างแห่งหนึ่งพบว่ามีช้างโขลงหนึ่งไม่ได้ถูกขังไว้ในกรงหรือโดนโซ่ล่ามแต่อย่างใด แต่สิ่งที่รั้งพวกมันเอาไว้เป็นเพียงเชือกเส้นบางๆที่ผูกเอาไว้ที่ขาข้างหนึ่ง ชายคนนั้นก็ยืนจ้องมองไปที่ช้าง ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ช้างตัวออกโตขนาดนี้เชือกก็อันกระจ๋อยเดียวแต่ทำไมพวกมันไม่คิดจะทำอะไรเลยยืนให้เขาล่ามอยู่ได้ ด้วยความอยากรู้เขาก็เดินไปถามควานช้างที่อยู่บริเวณนั้นว่า ทำไมช้างมันมัวแต่ยืนเฉยๆไม่คิดจะหนีไปเหล่าท่าน ควานช้างจึงตอบมาว่า เมื่อพวกมันยังเด็ก มันก็ถูกมัดด้วยเชือกขนาดเดียวกันนี่แหละ และด้วยอายุเท่านั้นก็ถือว่าแน่นหนาพอแล้ว แม้ต่อมาพวกมันจะโตขึ้นแต่เชือกบางๆเส้นนี้ยังมัดขาพวกมันเอาไว้ทำให้พวกมันก็ยังไม่คิดหนีไปไหน เพราะใจของพวกมันเชื่อไปแล้วว่าเชือกเส้นบางแค่นี้ทำให้หนีไปไหนไม่ได้ เหตุผลเดียวที่ช้างมันไม่หนีไปไหนคือใจมันเชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันจะหนีออกมาได้